สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะพาทุกท่านนะครับมาชม ปู่ชูชกนะครับ ของเจ้าคุณหมูเขี้ยวแก้วนะครับผม วัดทรงธรรมนะครับผมพระประแดงนะครับ ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ ก็จะเป็น เหรียญทรงสี่เหลี่ยมนะครับ เห็นไหมครับ ตรงกลางก็จะเป็นปู่ชูชกนะครับ สวยงามเลยนะครับ เห็นไหมครับ คมๆเลยนะฮะล้อมรอบไปด้วยอักขระนะครับ อักขระนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามเลยนะครับเราลองมาลงกล้องกันดูดีกว่าครับ ก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับสำหรับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ เห็นไหมฮะ แต่ด้านหน้า ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะเป็นผิวหิ้งไปแล้วนะครับ เพราะวางอยู่บนหิ้งนะครับ แต่ข้างหลังสีแดงเลยนะเห็นไหมครับ นี่แดงแบบผิวไฟเลยนะฮะ เรามา ลงกล้องกันดูดีกว่าครับ เห็นไหมครับ นี่หน้าปู่ก็ชัดเจนเลยนะครับ คมๆเลยนะฮะนี่ ระหว่างแขนก็จะมีการต่อโค้ดนะครับ เป็นเลข9นะครับ เห็นไหมครับ มีโค้ด9นะครับ นี่ดูนิ้วฮะนิ้วคมๆเลยนะครับ ดูรายละเอียดนะฮะ เห็นไหมครับ ซูมขึ้นนิดนึงนะฮะ สักครู่นะฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ชัดๆเลยนะฮะ ค่อยๆไล่ออกมานะครับ ดูรายละเอียดนะครับ คมๆเลยนะครับ สำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่หายากแล้วนะครับ เป็นเหรียญปู่ชูชกที่หายากมากๆนะครับสำหรับเหรียญนี้นะฮะของเจ้าคุณหมูเขี้ยวแก้วนะครับผม เจ้าวาดวัดทรงธรรมนะฮะอำเภอพระประแดงนะครับ สมุทรปราการนะฮะสำหรับนี่เหรียญด้านหน้านะฮะ เราลองมาชมดูด้านหลังกันดีกว่าครับ ด้านหลังก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ ด้านบนก็เขียนเป็นวัดทรงธรรมนะครับวรวิหารนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นยันนะฮะก็จะมีโค้ดนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นโค้ดหมูนะ ตรงนี้เขียนเป็นพระประแดงนะครับ 2553 นะครับ เป็นเหรียญปี 53 นะฮะ ด้านหลังก็จะส้มๆอยู่เลยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีเนี่ยการจานของเจ้าคุณหมูนะครับ เห็นไหมครับ เราลองมาลงกล้องกันดูดีกว่าครับ นี่ดูรอยจานนะครับ นี่คือรอยจานของ เจ้าคุณหมูเขี้ยวแก้วนะครับ เห็นไหมครับ ชัดๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโค้ดหมูนะฮะ เห็นไหมฮะ สวยงามเลยนะครับ เส้นเต็มหลังเลยนะฮะ เห็นไหมครับ เซียนๆเลยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเอาปู่ชูชกนะครับ อำเภอพระประแดงนะครับ ของเจ้าคุณหมูเขี้ยวแก้วนะครับ เจ้าวาดวัดทรงธรรมนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมด้วยครับ ว่าจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับชมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม